ตอนนี้เขาอยู่ค่ายมวยดีไข่มวยดังเด้เธอหูบอตอนนี้เนี่ยเขามาขออาศัยอยู่น้ำเพลินป้าด หอผักไข่มวยแหม
หยัง
ห้องน้ำจะได้ มาติดดีแต่ค่ะ
ลูกน้องเพิ่นหลายมาสูบจักเทียมันก็ได้เต็มเนาะคะ ไม่เป็นจะได้เกาะ ปาดว่าไม่เป็นเจ้าหัวหน้าวงกูหัวหน้าวงอื่นก็เปลี่ยนพื้นกันตัวนี้
มันเป็นเทรนมันเป็นเทรน
เอา มันเป็นเที่ยงตัวลูกหลา
พี่แม่
ตกมาปีนี้2025แล้ว ถ้าเราเป็นมันเซยมันเป็นมันนอก
สวงบ่คะ
สวงบ้านถาม
สวงบ่
แฮปปี้ค่ะ
แต่ว่าเงินอันเดียวเลยนะ
อันไหน
หูว่าจะของเสียมาแต่งหญิงเป็นยังคือประกวดหนวดเป็นตัวทับ เมื่อคุณหมอเป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างป้าดสุดนี่นี่เจนุกไซบ่ได้เลยนะคะคุณหมอ สอนลูกตัดมาจากมาโดนบันไดกระไซบ่ได้พอวันแล้วผู้ใหญ่ พอคุณหมอมาปาดคือผู้งามนะครับ
มากว่าล่ะ
มา อาชีพกันจนสุดผู้ยิ่งจะไหนเนาะค่ะ เอาเอื้อย
จ้าเฮ้อครับ
ใส่ละบัตรของไข่มวยเป็นยุใส่ละพอดีตอนรับพระบาทเอื้อย
โอ้ยมาต้องขึ้นงานดอกลามองนี้เอยจัดแจ้งไว้เบิดแล้วหันบาท เวียดหนู
พอจะพาหาผู้เบาไข่มวย
เวียดหนู
มันเป็นเสียงผู้ใดเด้อนี่ โอ้ย โอ้ยปากไว้ไว้คนสิรับสินอนเลยฮะ
โอ้ย อีห่านี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยสามคนนี่เป็นผู้ใดเนาะซื้อออลาซ่อนเนี่ยเนาะครับ โอ้ยมาผู้งามคือกันตลอดเฮ้ยเนี่ย
ก็ลองเมืองแต่แม่ใส่สุดเดียวกันอีกตั้งห้าก
โอ้
ไอ อันอยากจำออลซ่อนใดก็ลองเอาดังมาตรงปากมึงเถอะแม่ กินเหล้าขาวมาสิตำดังเย็นๆดอกจ้า
ก็จะแม่นผู้นี้ตัวเนาะ
สำบายดีตัวไอเบาพี่ชายวิษณุ
เอามือขึ้นสูงสูงสักวัน
อย่าเห็นแห้งแล้วพื้นปูนได้มือดิ
ขึ้นสูงสูงก็โอ้ยดาบจะมางามแต่เดี๋ยวนี้
ผู้ชายเดาหนู
เขาทีบ โอ้ย
โอ้ยอยู่นำกันต่อมาบัดส่วนกูเพิ่งหัวใจ
ก็อยากได้อยู่ได้พี่ สุดสีไหนดีนะ
กระเบื้องเถอะแม่
สีแดงดีบอ
<laughs>
แดงก็เอามันเข้ากันได้พี่
จะไปบอ
แมน
ใส่พี่มาดูแลน้องหนูนะคะ
ได้มาดูแลมันรู้นะพี่เนี่ย
นี่
โอ้ย พี่หนูเขินในนี่
เพื่อได้
พี่โอ้ย ผู้ชายขึ้นไหนก็กูบัดนี้ พี่ซื้ออย่างจ้า ซื้ออย่างจ้า
ซื้อป๋องครับ
ป๋องใหญ่บ่นี่
ปองกสิบ่หาหกหาเจ็ดอยู่บ่คะ
ขอเบิ้งนิ้วเบิ้งดู
55ครับ
จบปะ
จบ คนนี้เด้
หมาคอ
หมอค่ะ
โอ้ย คุณหมอ
อ่า
เอือยเขาเป็นน้องเขา
อ๋อ
อายตะเนาะ
ไอ
มึงจะถาหาพ่อมึงสิไปเลย
สุบอกผู้ใหญ่บ้านฟิแลนด์หึงกูได้นี่ หึงเขาเนี่ยถ้าจังซี่น่ะเขาก็ไปอยู่น้ำกันไปอยู่ห้องกับอายเนาะจ้า
เอาสิจ้ะ
ได้ยินบ่น้อย น้องบ่สำบายเด้อพี่ อยากเห็นหน้าอายอีหลี มาคำมองนี้ให้แน่
มาครับลูกก่อนน้ำกันได้เด้อแม่เด้อ
บ่ฮู้เป็นอย่างนางไอห่างโดนโดนเจ็บนี่เจ็บโนนโนนแล้วเด้อคุณพี่บ่สวงบ่เศร้ากินข้าวบ่แซ่บอีหลีเจ็บข้างอีหลีมาคำมองนี้ให้แน่ มื้อนี้โอดบ่ได้เป่ามาเด้อพี่เพื่อเสาเอฟซีอันพี่ได้คำมองใดผู้อื่นคำบ่ดีที่คำจะถึงใจเจ็บคักบ่ไหวมาคำยิ่งให้แน่พี่ ให้อายคำมองนี้